สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้1 ธันวาคม 2563 ครับ วันนี้เสนอคลิปเรื่อง ตรวจการโอนเงินชาวนาไร่ละ500ครับทำอย่างไรครับ ก็ไม่ยากครับวิธีตรวจ ทำได้หลายวิธี นะครับแต่คลิปนี้ ตรวจที่คลิปนี้เลยครับ คือให้ท่านผู้ชมไปที่คอมเมนต์แรกนะครับไปกดลิงก์นะครับ หรือไม่ก็ไปกดที่ คำอธิบายใต้คลิปจะวางลิงก์ไว้ให้2ที่นะครับกดที่ไหนก็ได้ครับลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปก็ได้ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกก็ได้เมื่อกดลิงก์แล้ว ก็จะเข้ามาหน้านี้ครับ หน้าตรวจสอบ ผลการรับการสนับสนุน ตามโครงการภาครัฐนะครับ วิธีตรวจว่าท่านได้รับเงินโอนหรือยัง ก็ให้เกษตรกรผู้ที่เป็นผู้ลงทะเบียน ปลูกข้าวหรือว่าลงทะเบียนพืชทุกชนิดอันนี้ตรวจเงินทุกชนิดนะครับที่ธกส.โอนให้ชาวนา ชาวไร่มันสำปะหลังยางพาราปาล์ม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประกันรายได้ข้าวโอนตรวจได้ทุกชนิดไร่ละ500ก็ตรวจได้นะครับ ก็กรอกชื่อลงตรงนี้ครับ เอามือมากดสี่เหลี่ยมตรงนี้ในโทรศัพท์มือถือของท่าน สมมติว่าท่านไปกดลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วหรือลิงก์ที่คอมเมนต์เลขแล้วก็มาหน้านี้เอามือไปกดสี่เหลี่ยมตรง เลขประจำตัวประชาชนเนี่ยสี่เหลี่ยมตรงใต้ตัวหนังสือคำว่าเลขประจำตัวประชาชนเนี่ยพอกดเป็นกระพริบกระพริบแล้วมันกระพริบ เป็นเส้นดำๆกระพริบกระพริบก็พิมพ์เลขประจำตัว13หลักประชาชนเข้าไป นะเสร็จแล้วก็กดค้นหา ถ้ากดค้นหาแล้ว ได้เงินจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับถ้าได้เงินแล้ว จะ มาดูบรรทัดใต้สุดครับบรรทัดใต้สุดจะเป็นรายการสุดท้าย อายุตัวอย่างรายนี้เขาได้เงินประกันรายได้ข้าวเมื่อ 16 พฤศจิกายน 63 ครับมันก็จะบอกวันเดือนปีที่โอนแล้วก็บอกสาขาธนาคารที่โอน แล้วก็สถานะการโอนบอกว่าสำเร็จก็แสดงว่ารายนี้ได้เงินประกันรายได้ ปลูกข้าวไปแล้วแต่ณวันที่ตรวจนี้ ยังไม่ได้เงิน โครงการค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับถ้าใครได้เงินโครงการพัฒนา และบริหาร โครงการบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 2563/64 ก็จะขึ้นตัวหนังสือแบบนี้มาแล้วก็ขึ้นวันเดือนปีที่โอนขึ้นสาขาที่โอนแล้วขึ้นว่าสำเร็จแบบนี้แสดงว่าได้เงินแล้วก็ไปเบิกเงินได้ แต่ถ้าขึ้นแบบนี้บรรทัดสุดท้ายเป็นแบบนี้ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2562/63 อยู่ระหว่างดำเนินการ บรรทัดสุดท้ายเป็นแบบนี้บรรทัดล่างสุดนะครับแสดงว่ายังไม่ได้เงินอะไรนะครับรอไปก่อนนะครับแต่ถ้าได้เงินปุ๊บมันจะขึ้นเป็นปี 64 ให้เลย เช่นโครงการประกันรายได้ข้าวเนี่ยเขาก็จะขึ้น 63/64 แล้วก็วันเดือนปีที่ โอนสาขาที่โอนแล้วก็ ตรงสถานะการโอนบอกว่าสำเร็จนะครับ ถ้าใครได้โครงการ ไร่ละ500เขาก็จะขึ้นบอกว่าโครงการ ช่วยเหลือค่าบริหารและพัฒนา ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 ก็บอกวันเดือนปีที่โอนบอกสาขาที่โอนบอกสำเร็จแบบนี้ได้เงินไปรับเงินได้แต่ถ้าเป็นขึ้นเป็นอย่างอื่นเช่นโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2562/63 อยู่ระหว่างดำเนินการอย่างนี้ก็คือยังไม่ได้โอนยังรอการโอนอยู่นะครับ ก็หวังว่าจะตรวจเป็นนะครับกดที่ลิงก์ แล้วก็ใส่เลขประชาชนแล้วกดค้นหาก็จะตรวจได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ